สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาชมแพ็คคู่ครับนะ ไอ้หนุ่มซามูไรลูกครึ่งไทยญี่ปุ่นครับ นานๆจะเจอพี่โคแพ็คคู่ครับนะ ถือว่าตัวท็อปเลย แล้วก็มีร็อกกี้ มีเดก้า งานขยาย4เลนน้อง ก็จะทางแคบมากเลย ขยาย4เลนก็จะสวยหรูครับนะ โคมัสึ PC 210หรือว่า210รุ่น 10 MO หรือว่า M0 ตัวท็อปกล้องหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้ มาใกล้ๆเลยร็อก เดี๋ยวลงล่างก่อนพี่น้อง ย่านคือกันเด้ โบกดีๆนะ แล้วก็มีบูลโดเซอร์แคทครับ D6 ลูกสูบใหญ่ สามเสือช่วยกันเลย พี่ร็อกครับร็อกนางฟ้าชาลี6สูบกระหึ่มครับ1คิว สำหรับ M0 ครับ อันดับเลยลูกแพ้ ผ่านมาเจอต้องจัดช็อตเด็ดให้พี่น้องได้ชมกันก่อน นี่มันดิน เหนียวดานครับนะ อย่างนี้บดอัดก็จะแน่น โบกรถก่อน มาอีกคันแล้วครับ ต้องหลบหน่อยน้อง มาทีนี้สี่คันเลย เอา โอ้ จัดเลยครับจัดเลยหลบก่อนน้องฮึบ ฮึบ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  อะไรเนี่ย
คนเยอะเลย
โอ้มาทีสี่คันเลยน้อง
นี่ยังหายไปเยอะนะหายไป10 15 คัน
โอ้รับรถเพิ่มไหมป๋า
เริ่มอยู่
นี่
ครับ
ได้มือละ10 เที่ยววะล่ะ
ไหน
10 กว่าเที่ยวได้บ่20 เที่ยวได้บ่
อ๋อ10 กว่าเยอะประมาณ
นี่10 กว่าเนาะ
คันนึงประมาณ12 13
โอ้
ได้อยู่ วันละ5,000ผมถามพวกขับรถมันว่าค่าน้ำมันก็จะอยู่1,500
อ๋อครับวิ่งใกล้ๆนี่เนาะ
เหลืออยู่ป้าว่ากันอ่ะ
แต่ต้องฝีมือหน่อยเนาะ
ครับ
เพราะว่ามันทิ่มแคบ เอา
ผมได้ทำงานอยู่กับบ้านป้าว่ากันนะ
ครับครับครับ อ๋อใครมีก็มาวิ่งได้เนาะเรื่อยๆใช่ไหม
ครับผม
โซนบุรีรัมย์ครับพี่น้อง10 ล้อก็ว่างงานก็เข้ามาคุยได้
เออ ถ้าว่างก็มาได้เลย
มาช่วยวิ่งอ่ะ นี่ครับดินก็ดินดานเหนียว
25 คันอ่ะสูสีวันหนึ่งอะนะ
โอ้ ที่บ่อกี่คันครับรถขุด ตักขึ้นนะ
สาม
อ๋อ3โอ้3เลยตัก ก็จะ
สามถ้ารถดำมันเยอะๆผมก็ย้ายเข้าไป4 คัน
โอ้ครับ เอารวมด้วยช่วยกัน
ครับ
<laughs> รถดำเยอะก็เสร็จไว
วันหนึ่ง300 กว่าเที่ยวอ่ะ
โอ้ ถ้าได้500นี่แจ่มเนาะ ร็อกครับร็อก โอ้ร็อก อีสุเดก้าครับ ไรศักดิ์สิทธิ์ ล็อกเล็กล็อกใหญ่ฝนก็จะมาแต่วิ่งได้ครับนะ นี่ครับรถเยอะ ผมรีวิวยังโอ้แต่ใส่รองเท้าบูทนี่ลงไปแล้วลงไปข้างล่างเลย M0 2 คันครับเสียงกระหึ่มเลย6 สูบคอมมันเร็วครับ รถเชื้อเพลิงทำไมรถเยอะบุรีรัมย์รถเยอะกันนะพี่น้อง เราคนใช้รถยกไปแล้ว SAA 6D 107E-2 ครับนะเครื่องยนต์ นั่นแหละครับ165พลังม้านั่นแหละ วัดรอบเครื่องก็ต่ำสุดก็ 1,700 นะ 1,750 รอบต่อนาที ไปแท็กแบบอิตาลี7แคเดีย2ระบบคอมแทร็ก บักเก็ต1คิว เอ้ย รถเยอะย่านนี่ไม่ต้องย่านเด้ บอกกล้าย่างไปเด้ ก็ร่วมด้วยช่วยกันครับนะ โอ้กว่าจะเต็มนี่ไม่ใช่น้อยครับดิน ขนาดวันละ300เที่ยวเนี่ยยังไม่พอครับนะ ผมมีลูกรังปนมาด้วยแล้วก็ดินดาน อ่ะ นี่คันเดียวยังกระหึ่มเลยแล้ว2 คันล่ะ <laughs> จะทำงานพักหนึ่งก็จะ ไล่กองดินไล่ง่ายครับนะ ไล่ง่าย แต่ว่า จะทำงานยากหน่อยนี่ครับดูถนนแคบมากครับนะ รถวิ่งเยอะ ต่อไปก็จะกัดใหม่หมดครับเป็น4 เลนก็ เกาะกลางพี่น้อง ทำให้บ้านเมืองเรานั้นสะดวกสบายรถไม่ติด วิ่งดีครับนะ เส้นนี้ก็จะวิ่งเข้า มหาสารคามขอนแก่น101ไปนู่นนะครับนะได้หมด สุรินทร์ ดูฟังใกล้ๆหน่อยเสียงกระหึ่มไหม สำหรับ M0 อยู่บนทางนะ หลบพี่น้อง ดูเสียงเขาดิ คันนี้น่าจะโอ้ชั่วโมงบินน่าจะเยอะกันครับนะ รุ่น10รุ่น11ยังไม่ออกนะสำหรับ210นี่ ร่วมด้วยช่วยกันครับ นี่เดี๋ยวถามชั่วโมงบูมอาร์มเชื่อมนอกเชื่อมในเสริมด้วยแผ่นเหล็ก3เฉก นี่ครับเวลาเดินหน้าถอยหลังก็จะมีเสียงออดนะ ระบบ safety เวลาคนเห็นหรือว่าได้ยินเสียงก็ได้ครับนะ จะได้ไม่จะได้ หนีไกลๆ โคมัสึก็ก่อตั้งมา100 กว่าปีแล้วน้อง ถ้า CE นี่ออก CE มา100 ปีตอนนี้ก็น่าจะ103แล้วนะ103 104 104 ปีไม่ธรรมดาสมัยก่อนก็บางกอก อาบูไซรัสนะโคมัสึกับบูไซรัสนะครับหุ้นส่วนกันระหว่าง มากันกับ พี่ยุนเราครับนะ ปัจจุบันก็ แบรนด์ญี่ปุ่น 100% นะน้อง แต่ว่าโรงงานก็ จริงๆโคมัสึก็ประกอบอยู่เมืองไทยนะ เนี่ยคันนะครับแต่ว่าเล็กๆอาจจะนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ ที่ทำในเมืองไทยก็ประกอบก็มีโคมัสึมีโกเบโก้ มีคูโบต้าเนาะประกอบเมืองไทย นั่นแหละ มีอยู่ประมาณ นี้ครับนะ โคมัสึโกเบโก้ คูโบต้า ถ้าเป็นอินโดนีเซียก็มีสวิตโม ฮิตาชิครับนะ นอกนั้นก็มีจาก จีนจะเยอะครับนะ จีนก็มีแคทก็จีนนะครับนะ โอ้คนขับลงมาแล้วต้นเนี่ย คุยกันก่อนไม่รีบไม่ร้อนครับ เอา สนใจบางกอกโคมัสึเซลจัดให้ครับ ผมขอตัวกันพี่น้อง ว่าจะเล่นบูลโดเซอร์ให้พี่น้องได้ชมโอ้โหรถวิ่งเร็วมากครับ คุณหลายน้องคุณหลาย เวลาหมดเวลาครับฝากกดติดตามนะครับสวัสดีครับ